สนับสนุนโดย รถยนต์ เอ็ม จี ซิกซ์ ผ้าอนามัยโซฟี ดินสอเขียนคิ้ว Fashion Brow Duo จาก Maybelline New York
พี่เกดเซอร์ไพรส์มากเลยอะว่าเพนนีมาอยู่ตรงนี้เป็นครั้งที่สอง พี่พลอยเขาให้เหตุผลอะไรจ๊ะ
เหตุผลที่ส่งมาก็คือที่หนูจับสลิงเมื่อแคมเปญที่แล้วอะค่ะ เหมือนกังวลและกลัวและไม่ยอมปล่อยแล้วแคลิสาทำได้ดีกว่าหนูค่ะ
มิลา
หนูบอกพี่เกดเลยว่าหนูยอมรับว่าหนูกลัวความสูง และหนูคิดว่าพี่เกดเข้าใจว่าหนูกลัวจริงๆ แต่ไม่ใช่ว่าหนูไม่พยายามทำออกให้มันดี ก็คือหนูก็พยายามข่มใจที่กลัวขึ้นไปถ่าย และเหตุผลที่พี่หญิงให้มา เพราะว่าพี่หญิงบอกว่าอยากให้พี่เกดเนี่ย เห็นว่าหนูยังมีความสามารถด้านอื่น
ถ้าพี่หญิงจะให้พี่ดูว่าน้องมี อย่างอื่นที่ดี ไม่ใช่เฉพาะแค่นางแบบ แล้วทำไมหนูมาอยู่ตรงนี้ล่ะหนูก็ควรจะนั่งอยู่ตรงนู้นแล้วเป็นคนอื่นยืนอยู่ตรงนี้ปะ บอกสิ มีอะไรจะพูดกับพี่บ้าง อ่ะมิลาก่อน
หนูอาจจะ ไม่ได้ลุกเป็นนางแบบ แต่หนูก็พยายาม พยายามลดน้ำหนัก ให้มันผอมลงให้เป็นนางแบบให้ได้ แล้วก็พยายามฝึกฝน หนูมั่นใจว่าหนูพัฒนาต่อไปได้
เพนนี่
หนูรู้สึกตัวเองว่าหนูพัฒนามาเยอะแล้ว ตั้งแต่คัด สามสิบ คนแรกว่าหนูเก่งขึ้นอาจจะไม่เก่งขึ้นในบางมุม แต่ว่าที่ mentor ทั้ง สาม คนมาคอมเมนต์หนู อยากให้หนูพัฒนาเก่งขึ้นอะไร หนูก็พยายามทำให้เต็มที่สุด แล้วก็อีกอย่างพี่พลอย gave me this เพื่อที่จะได้โชว์พี่เกดว่าเหตุผลที่หนูควรจะอยู่ต่อก็คือรูปนี้ค่ะ
หนูมั่นใจในตัวเองมากเลย แต่พี่พลอยไม่ได้มั่นใจในหนูนี่ ถ้าทางพี่พลอยมั่นใจในคาริสามากกว่า Why do you think that? Why do you think she favor, does she favor Carissa more?
Personally, I feel like she does because they have the same character. Um, but honestly, I don't know exactly why.
พี่บอกตรงๆเลยนะว่าพี่ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าพี่จะทำทุกวิถีทางเพื่อจะทำให้ทีมพี่ชนะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่จะทำอย่างนั้น พี่ก็ต้องคัดคนที่แข็งกว่า ก็จะเป็นเพนนี แต่ถ้าพี่ทำเพื่อรายการ พี่ก็ต้องคัด the weakest ออก ก็คือมิลาไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ขอคิดก่อน ไม่ถ้าเลือกเพนนีออก ก็ตัดคู่แข่งออกไปหนึ่งคน ถ้าตัดมิลาออก ก็ต้องเอาคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะอยู่ใน The Face สิพี่ว่า mentor ของคุณสองคนน่ะ คิดผิดมากๆเลย เลือกมาผิดคน ไม่ พี่ไม่ตัดสินใจ พี่ไม่เห็นด้วยพี่ฝากให้พลอยเนี่ยช่วยสอนคาริสาหน่อย เพราะคาริสาเนี่ยเป็นเด็กที่ก้าวร้าวมาก พี่อายุ สี่สิบสอง สามารถเป็นแม่เธอได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าแฟนคลับของพลอยเนี่ยกำลังส่งกำลังใจให้เกดอย่างรุนแรงคาริสาก็พูดมาพี่เกดระวังนะพรุ่งนี้ไปรับลูกที่โรงเรียนอ่ะเดี๋ยวจะไม่เจอเผื่อคนอื่นเขามารับลูกไปก่อนไอ้พูดอย่างนั้นหมายความว่ายังไง แล้วถ้าอยู่เข้ามาในวงการนี้แบบเด็กก้าวแล้วเนี่ยอยู่จะอยู่ไม่นาน พี่ไม่ยอมให้เขามาเป็น The Face Thailand หรอกเอาให้ตายเหอะ